บอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะมือสองนะคะเผื่อท่านใดมองหาเข้าไร่เข้าสวนกันอยู่ค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ พร้อมสำหรับการใช้งานได้เลยนะคะ มีคอกมาให้พร้อมค่ะทุกท่าน เป็นรถกระบะบ้านๆเดิมๆมือเดียวออกห้างนะคะ mitsubishi ไซโคลนหัวเดียวพวงมาลัยธรรมดาค่ะ รถกระบะปี 93 นะคะ อายุค่อนข้างเยอะค่ะ ก็ไปตามสภาพตามราคากันนะคะ แต่เบื้องต้นจากรูปนี่สภาพยังดีอยู่ค่ะทุกท่านเมื่อเทียบกับอายุนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ รถหน้าเดิม ท้ายเดิม ติดคอก เสริมแหนบเรียบร้อย ล้อกระทะผ่าค่ะ พร้อมบรรทุกได้เลยนะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้น ยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบ รถวิ่งทางไกลได้สบายหายห่วงเลยทีเดียวค่ะ ราคา 48,000 บาทนะคะ เล่มมีค่ะทุกท่านต่อภาษีใช้งานได้ สนใจต้องการเจรจาต่อรองหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เน้นโทรก่อนค่ะ เพื่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ